สวัสดีครับ มื่อนี้ใจเกินร้อยยุกุดชุ่มครับเต็มวงแล้วก็มีแอนอรดีพร้อม พี่มนยังไม่ได้เข้าเลยค่ะกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับพี่มน หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาท อี พี สุดท้ายของเดือนนี้ครับแล้วเราจะเปิดเมาเมาเดือนธันวาคม ฝันดีโอ้ยผมเกิดเป็นคนมายังบ่เคย ขันสิว่ายังบ่เคยกับเคยอยู่ครับตอนเรียนประถม ตอนนั้นกรมสมเด็จพระเทพเสด็จมหาวิทยาลัยมหาสารคาม คือผมเป็นคนในพื้นที่เนาะ อ่าตอนนั้นเรียนอยู่ป สาม ป สี่อากาศหนาวๆเลยครับเพิ่นมาพระราชทานปริญญาบัตรมมสแล้วก็ ไป ตัดลูกนิมิตพระอุโบสถวัดป่ากูแก้วอยู่แถวโรงแรมเฮานั่นแหละผมได้เข้าไปรับเสด็จก็ไปนั่งน้ำมูแบบ นั่งน้ำมูนักเรียนเพิ่นไปในนามของโรงเรียนครับ ก็เอาผ้าไปปูเด้ยายสวยเพิ่นเอาผ้าไปปูให้ กรมสมเด็จพระเทพเพิ่นเหยียบ แล้วก็เอามาใส่หัว ก็สมัยน้อยๆผมแต่ใหญ่มากก็บ่ได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับบุญบ่ฮอดเพิ่นเฮาก็เฮ็ดแต่งาน เราก็โดยเฉพาะงานเฮามัน งานที่ผมเฮ็ดเนี่ยเส้นเส้นทางที่เราเดินจุดที่เราอยู่มันบ่ได้ มันหาโอกาสได้ยากครับที่สิได้มีโอกาสดีๆแบบนั้น มาเด้อ สิบ่เห็นมีมของวันนี้เด้อแต่ละ อี พี นี่ต้องมีต้องมีตำนานต้องมีตำนานอยู่แล้วแต่ละ อี พี ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเด้อครับแต่กดแชร์ผมเนี่ยแต่ว่าซื้อให้ก็ดีครับได้ได้ซอยกันในในเดือนนี้เนาะกับที่ติดตามเนี่ยบอยได้ได้ อ่าชี้แจงหรือได้กราบเรียนพี่น้อง แฟนคลับแล้วว่าเดือนเนี่ยมันมีงานที่เลื่อนออกไป นะครับผมก็เลยมาปิดวิกเพื่อที่สิเติมคิวให้ทีมงานได้ทำงาน เป็นปกตินะครับ ก็ก็คือว่าเฮามีพลังทั้งบัตรกลุ่มปิดนะพี่น้องสนับสนุนกันมาตลอดนะก็คิดว่าสิได้ทุนจากหม่องนี้มาโปะ เมื่อคืนนี่ก็ใส่ได้อยู่ครับอยู่สุวรรณภูมิก็เก็บบัตรได้ สองแสน บาทนะก็ขาดทุนบ่หลายค่าใช้จ่ายวงมันอยู่ประมาณ สองแสนสาม สองแสนสี่ นี่แหละครับ ก็ตะวานไปไปเจ็บโตมืออยู่จักราช <laughs> ได้เงิน เจ็ดหมื่น เมื่ออยู่อ่า ศรีขอรภูมิได้เงิน เก้าหมื่น อ่ะก็ขาดทุนมือละแสนกว่าบาท แต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่า อี พี รอบที่แล้วก็ได้ สามพัน คนอยู่ ผมกำลังเลื่อนเบิ่ง อันนี้คือรายชื่อคนที่เพิ่นซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะหากแพงแล้วซื้อเด้อ ยันซื้อตั๋วแล้วเด้อยันพอเช็คซื้อคุณครูครูห้ามพลาดเลยนะครับ ซุปเปอร์ วี ไอ พี นี่จะพลาดได้ไง <laughs> บางคนก็พี่ๆแม่ๆบางท่านก็รัก สนับสนุนเมตตา เขามาสื่อโดยบางครั้งก็ไม่แสดงตัวนะครับ แต่แสดงตัวก็ดีครับไม่แสดงตัวก็ ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณกับเราเช่นเดียวกันนะครับ พรุ่งนี้ ใจเกินร้อยที่นากลางวันที่ยี่สิบสองบอเมนบอกครับพรุ่งนี้อยู่อำเภอบ้านดุงนะครับ พรุ่งนี้อยู่อำเภอบ้านดุงครับยี่สิบสองอยู่งานงิ้วนากลางครับผม เดี๋ยวผมดูคิวอีกครั้งหนึ่งครับ วันที่ยี่สิบสองครับอยู่งานงิ้วนากลางครับวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดมืออื่นนี่อยู่ตลาดคลองถมอำเภอบันดุงจังหวัดอุดรธานีครับ แล้วก็ยี่สิบสามอำเภอสะบ้านสะไครใต้อำเภอสะไครจังหวัดหนองคายครับ
หัวหน้าบอลสมุทรค่ำคืนนี้ร่วมกับคุณแอนอรด
ยี่สิบสี่ครับ บ้านหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีอันนี้
ี พี่น้องชาว
บ้านกอกตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีอันนี้งานงานเบิงฟรีอยู่ในเมืองอุดรวันที่ยี่สิบสี่นะครับ
ร่วมกับ
ยี่สิบห้าก็ไปที่
มาฝากพี่น้องคำคืนนี้
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็เข้าออนทั่วกรุงเทพ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ แจ้งพี่น้อง ที่
เอาไปเอามากับ
งาน
สิ้นเดือนละ
นะครับ
เจอแม่บ่เจอครับแม่สมสมพาน
ทีออกด้านนอกสังกะสีก่อนนะครับพี่น้องออกไปซื้อบัตรซะก่อนซื้อบัตรแล้วจะเข้าสู่สถานลาเพื่อนคำขึ้นมือนี้นะครับงานโชว์
พิธีก่อนแล้วก็เว้าได้แตะคำขึ้นมือนี้คำขึ้นมือนี้
น้องเนาะนะครับรบกวนที่พ่อที่แม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับที่อยู่ในบริเวณงานนะครับเรียนเชิญออกด้านนอก
กดลิงก์ที่ปักหมุดครับด้านล่างครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลย
หนึ่งกำลังใจให้กับ
เหมาทุกเดือนค่ะคนเหมาเหมาก็เข้าไปรอใน อี พี หกเลยนะครับใครที่ยังไม่เหมาก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาท
ร้อยร่วมกับผู้สนับสนุน
ผมใส่เวลาให้เกิดประโยชน์เดี๋ยวคุณแอนอากาศสิมาฮอดเด็กอยู่คิดว่า มาแล้วก็สิมาเล่งกันแต่งหน้า ผมบ่ยากครับผมแต่งเองเลย
แชร์ดูแลคน ยาหมองน้ำเชียงพีริยุ
สองมือนั้นที่ฝนบ่หลายต่อไปมันมันจ้ะแม่นครับมือนั้นมันฝนตกมือที่อยู่ไอ้จักราชนะครับแล้วก็อยู่ศรีขอรภูมิฝนตกอีหลีแล้วก็ตกช่วง ช่วงเวลาที่คนตัดสินใจนะครับช่วงหกโมงแลงทุ่มหนึ่งสองทุ่มจังซี่ไหมครับมันตกอ่ะ มันตกลัดทางคนไหมครับคันแม่นผมผมกับบ่มาเด้ คันแม่นผมผมกับบ่มาเด้คันมือฝนตกอากาศวันนี้อากาศดีครับไม่หนาวเมื่อวานนี้หนาวอยู่เอ่อ สุวรรณภูมินะครับ ตอนแรกอยู่สุวรรณอยู่สุวรรณภูมิตอนชั่วโมงแรกนะครับเริ่มแสดงสองทุ่มเนาะ กะบ่บ่มีคนเด้ คนบ่ถึงร้อยคนนะครับคนมาเด็กๆเมื่อคืนก็ได้คนประมาณพันเจ็ดพันหกร้อยพันเจ็ดร้อยไปเก็บบัตรร้อยสี่สิบเมื่อวานนี้อยู่สุวรรณภูมิก็ได้เงินสองแสนกว่าบาทครับใส่ได้ ไม่เจ็บตัวมาก
ชาวเวอร์เจลผู้ใดสนใจสามารถติดต่อสอบถาม ที่ด้านหลังเวทีของหมอลำใจเกินร้อยได้นะ
กำลังเดินทางมาจ้ามาได้ครับ
ทางเพจของหมอลำ
เพชรพลอยกับมาครับผม
นะครับฝากพี่ฝากน้องหมอลำสารคามที่กับผมมอสแคร์นะครับรบกวนที่พ่อที่แม่ครับพี่น้องที่อยู่ในบริเวณงานนะครับเรียนเชิญออกด้านนอกก่อนนะครับไปซื้อบัตรสกอนนะครับซื้อบัตรแล้วที่พ่อแม่จะเข้าสู่สถานรับเพิ่ม
แต่งหน้าไว้เลย คุณแอนมาเราจังสิบ่ได้เกะกะเพิ่น
นะครับค่ำคืนนี้เราจะเริ่ม สถานความสุขที่เวลาสองทุ่มโดยประมาณนะครับพี่น้องที่เดินทางมาหอดแล้วนะกับเป่าซื้อบัตรเข้าสู่สถานรับเพิ่มกันได้เลยนะครับเราจะเริ่มสถานความสุขความสุขที่
เมื่อคืนมวลจ่าล่มดีครับอยู่สุวรรณภูมิแม่ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับฝากขอบคุณพี่น้องสุวรรณภูมิเด้อเมื่อคืนนี่มาให้กำลังใจทั้งหนาวทั้งลมเนาะแล้วก็บาทร้อยสี่สิบบาทพี่น้องก็มาให้กำลังใจกัน
ขึ้นมือ
นะสองพันกว่าคนไอ้พันหกพันเจ็ดร้อยคนนะครับเมื่อคืนนี่
พ่อเนาะ
ถือว่าใส่ได้
ฝากทางยาหมองน้ำเซียนเพลิวไว้ด้วยแล้วกันครับแต่เมื่อการตัดได้ทำแต่ดำเนินการบริการดีที่สุดนะครับค่ำคืนวันนี้เพียงท่านซื้อผลิตภัณฑ์ของเซียนเพลิวนะครับซื้อ
โคศกนี่คือจังเราเว้าไปน้ำเราคิดไปน้ำเนาะ
หนึ่งชิ้น
เว้าบ่ขาดแม่บ่ชัดเจนเลย
ให้มา
ฝากทาง
ที่หรือ
<laughs> ขอกราบขอบพระคุณทาง
นะครับซื้อปุ๊บรับปั๊บทันที
มันชิน มันหยามอันนี้เขาเอิ้นคนหยาม
หรือ
มันต้องฝึก
นี้
ต้องเปลี่ยนแล้วครับคือคือฝึกบ่อยๆแล้วมันก็จะชินไปในรูปแบบใหม่คือเขา
ห้าพี่น้อง
กสิมาทางเดี๋ยวผมสิเอิ้นมาเคลียร์อยู่
ผลิตภัณฑ์ของเซียนพริ้วนะครับ เซียนพริ้วมีสองสูตรด้วยกันครับผมสูตรที่หนึ่งนะครับสีเหลืองหอมสมุนไพรเข้มข้นและสูตรที่สอง
ปูสาดรอในกลุ่มครับใครที่มาไม่ได้ก็สนับสนุนกันได้นะครับในกลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องเด้อเฮาฮักแพงกันเด้อครับคนบ้านเฮากันบ่เชียร์กันบ่ย่องกันบ่สนับสนุนกันมันสิได้สิดีไปได้จังไดแม่นบ่นะครับเราอยู่ในบ้าน เอ บี หรืออยู่ในทุกๆบ้านนะครับ อยู่ในทุกๆบ้านเนี่ยที่เป็นแฟนคลับแอนบอยหรือแฟนคลับลูกๆในวงเนี่ย
นะครับราคา
ถึงเวลาที่เขาซอยกันเขาก็ต้องซอยถึงเวลาที่เขาจะต้องเชียร์กันต้องย่องกันเขาก็ต้องมา
หนึ่งร้อย
โอบอุ้มเอากันด้วยครับ
ครับพี่น้อง
คนอีสานบ้านเฮาคือกันนั่นล่ะพี่น้อง
ยาหมอง
หมอลำนี่อยู่ได้ย้อนคนอีสานเฮาเชียร์กันนี่แหละครับ
แล้วก็นี่มีโปรโม
คันคนอีสานเฮาบ่ย่องเอากันนี่
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับ
มันก็คงสิบ่ได้ยืดยาวมาฮอดปานนี้เพราะว่าวงดนตรีเดี๋ยวนี้มันอยู่ยากเด้มันเงื่อนไขมันหลาย
ทางจะบอกนะ
สังคมมันเติบโตขึ้นการจ้างงานอหย่างสิมันก็
มากเลยที่ไปกับ
มันเหมือนมันมีอะไรมาตีกรอบมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อน
ครับผม
สมัยก่อนที่มันเดี๋ยวเห็นบ่ครับเดี๋ยวนี้ คือโดยปกติแล้วหมอลำเนี่ยเขาแสดง อ่าสามทุ่มฮอดสว่างเนาะเป็นประเพณีเป็นธรรมเนียมเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้บางพื้นที่มีการร้องเรียนขนาดเมืองหมอลำแท้ๆเมืองขอนแก่นก็ยังมีการร้องเรียนเพราะว่า เพราะว่าบ้านเมืองมัน สังคมมันโตขึ้นนะครับ แต่ก็โตขึ้นขนาดไหนก็อย่าลืม ว่าทุกคนมีอาชีพของตนเองเราต้องเผื่อแผ่ไปยังอาชีพคนอื่นนำ นะครับเข้าใจอยู่ว่าแบบบางเทื่อ อ่ามันอาจจะเป็นการรบกวนเนาะจากเคยอยู่สงบสุขมาอันเรามือนึงก็มีมา มีอ่าต้องทำงานเช้าตื่นทำงานเช้าแต่ว่าได้ยินเสียงหมอลำแล้วก็นอนบ่หลับก็ให้เฮาอดทนเพื่อเปิดทางเพื่อเพื่อแผ่ให้กับอาชีพอื่นนะครับซึ่งอาชีพเฮาเนี่ยเพิ่นบอกว่า
พฤศจิกานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาท
โดยเฉพาะท่านสมเด็จพระพันปีเนี่ยเพิ่นเคยผมเห็นในคลิปเพิ่นบอกว่าการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ
ยี่สิบบาท
ภาษา ศิลปะวัฒนธรรมนี่คือการบ่งบอกถึงชาติ
นะทีมงานดัง
บ่งบอกถึงความเป็นชาติไทยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะหมอลำแต่ก่อนเขาจัดอยู่ว่าเป็นอาชีพ การแสดงพื้นบ้าน นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขา